ตังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมาสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมสาตาเลียโขตัสสะจะอาสุทินทโกภะคะวะโตมหาราชาสโก อาระหะโตตถาสัมมาสัมพุทธัสสะมหาพรหมาเอเตนะมัสเรติ นะโมตัสสะภะคะวะโต ภะคะวา ติ ธัมมังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉา มิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจตังเวทิตาโพ วิญญูหิ สังฆังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอาถาปุริสบุคลา เอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโย อาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลีกาลนิโย อนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสา ติ พุทธบูชามหาเตชะวันโต ธรรมบูชามหาปัญจวันโต สังฆบูชามหาโภคะวะโหสิโลกาเสถังอภิปูชาเทมิ สาลาน ชัง สะเสนังสะพันธุนาริทัง ปริตานุภาโวสัทธารักขัน ตุติ ปรินตวานเม ตังสเมตา ภะทันตา อวิคิตตาจิตราปริตังพนัน ตุ สัพเพกาเมจรูเป กิริสิขะตระเต จันตาลิเค วิมาเน ทีเปลาเทจะคาเมตวรุณาคเนเกหะ วาทุมหิเก เต ภุมาจยันตุเทวาชรัตถะ อวิสเมยะขะหันทพนะข้าพเจ้าจะขอเชิญพระฤาษี ผู้ที่แก่ชรามาไม่ไหวด้วยการข้าพเจ้าให้ทั้งปฏิหารทั้งบุญญาฤทธิ์และอิทธิฤทธิ์สังวงจิตย่นย่อหนทางมาเพื่อทันต่อการงานทีในครั้งนี้บัดนี้ด้วยจิตอันบริสุทธิ์กราบไหว้บูชาทวยเทพเทวดาท่านใดก็ตามที่อยู่ขอบมหาสมุทรขอบจักรวาลขอบฟ้าท่านใดยังไม่มาเร่งรีบเร็วไวให้ทันในเหตุการณ์แห่งข้าท่านใดที่มาแล้วขอมุตพระฤาษีสัตบุตรพระศรีสัตวงกตพระพิรอดยอดตำลาพระฤาษีกรกฎพระฤาษีไกรสอนพระฤาษีทั้งหมดทั้งร้อยแปดพระองค์ที่ทรงศีลสังวรที่บำเพ็ญพจน์พระจันทร์อันดีงามจงลงมาสับมงคลในงานนี้ตลอดจนพระฤาษีทุสวาทรงสับมงคลในงานครั้งนี้ด้วยสุดท้ายนี้เขาจะเชิญเจ้ากรุงชมพูทวีปพระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพาลีได้ยินเสียงกึกก้องร้องประกาศด้วยจิตใจสะอาดปราศจากราคีขอเชิญพระแม่ธรณีพระแม่คงคาอันเป็นที่เคารพอีกทั้งพระแม่โพธิ์ศพพระยิ่งใหญ่ด้วยศรัทธากล้าเพื่อนเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาพญายมราชาพญายมราชเทวทุตเทวานจงมาปกปักรักษาโพยภัยไม่ให้มีบันดาลโชคให้มีชัยสักคนในงานครั้งนี้ด้วยบัดนี้ด้วยเมแห่งข้าตั้งจิตบูชาทวยเทพเทวดาด้วยเทวตาพีกราบไหว้เธอทั้งหลายแล้วไซ บัดนี้ข้าพเจ้าขอกราบไหว้ครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้แก่มวลมนุษย์ทั้งหลายให้แก่เธอและท่านขอทวยเทพเทวดาจงรับรู้และสาธุการโอมครูเทวนมามิขอกราบกรานด้วยความยินดีเคารพเคารพน้อมครูผู้เฒ่าแต่ก่อนแก่และปัจจุบันครูเลขและครูยันครูว่านและครูยาครูตำรับครูตำราครูเวทมนต์ดลคาถาครูนะโมกอขอและกอกาครูอักขระของไทยจะหมดสิ้นเขาจะขออัญเชิญมนุษย์ครูทั้งหลายจงร่วมชุมนุมประชุมกันนี้ตังสถาโอมนะโมสการขอกราบไหว้ครูอาจารย์ทั้งสิ้นทั้งมวลตั้งแต่เท้าพระพุทธทานอีกทั้งคุณดินคุณลมคุณน้ำคุณไฟคุณปฏิโลมคุณอนุโลมคุณอาสวานคุณวิสวาทคุณอากาศเจ้าอินทร์พระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าสังฆเจ้าและเทพเจ้าตั้งแต่พระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพระพุทธสบดีพระศุกร์พระเสาร์พระหูพรีขอบารมีเป็นที่พึ่งแก่ข้าพเจ้าขอกราบไหว้พระฤาษีผู้สาวิชาครูผู้รู้สมเมตและสมยาสัพยาสัพพะคาถาและอาคมนั้นขอกราบนมัสการขอให้ข้าพเจ้าเชี่ยวชาญทั้งคุณวานและคุณยาคุณมนตาและคาถาให้มีศักดิ์ศรีเดโชชัยอนันตพรทุกพระเวสโมสรพระอิศวรเธอถวายอวยพร ประสิทธิ์ประสาทให้แก่ข้าพเจ้ามาทั้งคุณมนตาและวาดยาสัพพะโสทีพระวันตุเม เอหิคาทังปิยังกายโย ทิสาปาโมขังอาจาริยังเอหิพุทธานุภาเวนะเอหิธัมมานุภาเวนะเอหิสังฆานุภาเวนะกูจะสูพระธาขึ้นไว้ในคอ กูจะยอพระตรัขึ้นไว้เนื้ออกกูจะยกพระวงขึ้นไว้เนื้อเกศรูเทนายเอหิทายปิยามะมาพุทธังสริหิโสมาเลสเอหิมาเลมาระอาคันทยาอาคันชาหิธัมมังสริหิโสมาเรสเอหิมาเรมาระอาคันทยาอาคันชาหิสังฆังสริหิโสมาเรสเอหิมาเลมาระอาคันทยาอาคันชาหิปอขอขอคองอจอชอชอนยตอทอทอทนปอพอพอบอสังทรงอะทรงอาทรงอีทรงอีทรงอูทรงอูทรงเอทรงโอทรงเอาทรงอังทรงอะทรงนะโมพุทธายะทรงอักษรสี่สิบเอ็ดตัวโอกาสาติตาถาติติติหิณบัดนี้ ข้าพเจ้า จะขอสรรเสริญเจริญพระคุณถึงคุณพระบิดา ยี่สิบเอ็ด คุณพระมารดา สิบสอง คุณพระแม่โพธิ์ศพเก้า คุณพระเจ้าชนาจารย์ คุณพระกรรมวาจาวิสุทธาจารย์ คุณพระแม่ธรณี ยี่สิบเอ็ด พวกขา สิบสอง คุณพระเพลิง หก คุณพระพาย เจ็ด คุณอัครทั้งสาม คุณอัศวาส คุณปัสสวาส คุณวิศวาส คุณณดวงแก้วสามประการมสิทธิกิจจังสังฆสิทธิกิจจังด้วยมีแห่งข้าตั้งแต่เกิดมาช่วยมนุษย์ดีศึกษาพระเวทก็ดีอ่านพระธรรมก็ดีขอถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาเอหิพุทธานุภาเวนะด้วยเมแห่งข้าทั้งหลายได้ประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินท่านใดก็ดีพระผู้พระเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าตลอดจนพระไตรทั้งหลายบัดนี้ขอขมากรรมที่ข้าพเจ้าทั้งหลายที่กระทำไปเป็นผู้ไม่รู้ขอเธอทั้งหลายอโหสิกรรมขาดตกยกเว้นด้วยการระบัดนี้เถิดธรรมานุภาเวนะด้วยมีแห่งข้ายังต้องดำรงชีพอยู่ณชาลีตีฉิมพาลีจะมหาเถโรตวันนะมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาภาลาภาลังมามาโภคะมามา มหาลาโภสัพเพชนะตระภวันตุเม ขอถวายพระเวทนี้แด่ทวยเทพเทวดาขอเธอทั้งหลายจงอนุโมทนาในพระเวทนี้ให้แก่มนุษย์ทุกตัวตนให้เกิดความสำเร็จการเงินการงานธุรกิจและการค้าให้เป็นพลังแห่งชีวิตเพื่อสืบสานศาสนาต่อไปสังฆานุภาเวนะด้วยเมแห่งข้ายังต้องมีครอบครัวอยู่ให้มีธาตุสี่ให้มีขันธ์ห้าการทุกขันธ์สองเกสาโลมานะขานโจมังสังนหาลุอติอิทิมิชัยวะกังหะทะยังยะกะนังอิโลมะกังเทกังปัทธาสังมัทธลุงคังปีตาตังเสมาหังบุพโคโลหิตังเสโทเมโทอังโสวาสาเยนติตามพระองค์ทรงกำหนดไว้ไซขอให้เธอทั้งหลายก้าวพ้นบ่วงแห่งมารให้เป็นพลังแห่งชีวิตสถิตในกายาบัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้เทวตาพีขอถวายเครื่องสังเวยสักการะอันเป็นมงคลณมัตถุเตเกตุเทวะข้าพระเกศพระเทเวศทรงเดชเรืองศรีข้าพเจ้าจะขออัญชุรีพระองค์นาคะยานยงทิพย์ใหญ่ยานยงอำนาจแผ่โอภาสยันยงทรงฤทธิ์ภูสิทธิ์สัมภาพรพร้อมเหล่าเทพนิกรสุรานิตเป็นบริวารข้าพเจ้าจะขอเชิญพระเกศเทวราชราชมณฑลอันโสพลไพโรจน์ชาวลิตเชิดชูหฤทัยข้าพเจ้าตั้งใจเสด็จถวายเหล่าเทเวศโปรดรับเครื่องสักการะวรามิตรบำบวงสรวงสังเวยสักการะทุกที่เรียบเรียงกลีบมาลายร้อยมาลายยาผู้พนมหน้าพึงชมลูกตาโภชนาหานุรัตน์อันเลิศข้าบรรเจิดบรรจงซ้ำอัญเชิญเทวรัตขอให้ทุกท่านปราศจากทุกข์เกษมสุขนิราชภัยกุศลสิ่งน้อยมากกุศลแผ่ภาคผลจนบันดาลสุนทรธรรมทีวรบันดาลนั้นให้ไทยมั่นนอบน้อมอนุโมทนา ขอพระเกศผู้มีฤทธิ์จงมีจิตกรุณาแก่ข้าพเจ้าด้วยอำนาจที่จุดธูปที่ถวายต่างทิพาภรณ์ในเทวโลกโปรดช่วยระงับทุกโศกโรคภัยทุกทิวารติการตั้งติสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังตถาคโตสิทธิเตโชสิทธิลาโภพระวันตุเมสา ธุ ลำดับต่อไปนะครับผมจะขอเชิญนะครับเจ้าภาพ